แป้งอรจิราพาแฟนหนุ่มกลับสิงคโปร์พาแฟนหนุ่มกลับบ้านเกิด ลูกคนแรกแป้งอรจิราบินลัดฟ้าพร้อมคลอดที่สิงคโปร์แป้งอรจิราควงหวานใจนักธุรกิจ บินลัดฟ้าสู่สิงคโปร์เตรียมคลอดลูกคนแรกแล้วใกล้คลอดเข้ามาทุกทีสำหรับคุณแม่คนสวยอย่างแป้งอรจิราและล่าสุดเจ้าตัวและหวานใจนักธุรกิจ ก็ได้พากันบินไปสิงคโปร์สู่บ้านเกิดของฝ่ายชาย เพื่อเตรียมคลอดลูกคนแรก โดยแป้งอรจิราก็ได้เผยในรายการ Momster EP 12 ในช่อง ยูทูป ของเธอเองบอกว่า ได้ plan ที่จะบินไปคลอดลูกที่สิงคโปร์โดยทำตามขั้นตอนขอเข้าประเทศตามทุกอย่าง ใช้เวลากว่า 2 เดือน และเหตุผลที่ต้องไปคลอดที่สิงคโปร์เนื่องจากว่าแฟนเป็นคนสิงคโปร์ตั้งแต่ช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาเขาไม่ได้กลับประเทศมาประมาณ 2 ปีแล้ว คลอดที่สิงคโปร์คุณแม่แฟนจะได้เห็นหลานด้วย และอีกเรื่องที่แป้งตื่นเต้นมากเพราะว่าที่สิงคโปร์นี้มี center เรื่องของการอยู่ มีความอำนวยความสะดวกสำหรับคุณแม่เพิ่งคลอดสำหรับการเดินทางครั้งนี้ถามว่าไปนานแค่ไหน ก็คงรอให้ลูกคลอดก่อน โตพอที่จะสามารถขึ้นเครื่องเองได้ ให้พ่อแม่แฟนพายนโฉมหลาน และก็ค่อยพากลับให้พ่อแม่แป้งยนโฉมบ้าง คิดว่าน่าจะประมาณ 2-3 เดือน และล่าสุดแป้งก็ได้อัปเดตภาพตัวเองขณะที่อยู่สิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ และรอฟังข่าวดีจากคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันแบบล้นหลาม แต่ว่าล่าสุดสาวแป้งก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า Momster EP 12 จะเป็น EP สุดท้าย ที่เธอจะอยู่ในเมืองไทย เพราะว่ากำลังเก็บข้าวของย้ายไปคลอดลูกที่ต่างประเทศ ซึ่งประเทศที่เธอจะไปนั้นก็คือสิงคโปร์นั่นเอง เพราะว่าเป็นบ้านเกิดของสามี โดยสาวแป้งก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงขั้นตอนการเข้าประเทศว่าต้องทำยังไงบ้าง การติดต่อคุณหมอหรือโรงพยาบาลมีการเตรียมตัวอย่างไร และทำไมแป้งถึงต้องไปคลอดลูกที่สิงคโปร์ ซึ่งช่วงนี้ต้องวุ่นกับการจัดเตรียมสิ่งของที่ต้องขนไปคลอดที่โน่น และต้องเตรียมเอกสาร เพราะว่าสิงคโปร์นั้นยังไม่เปิดประเทศ ซึ่งจะลำบากมากๆที่จะขอให้ชาวต่างชาติไป ส่วนนี้จะให้สามีเป็นคนจัดการให้ อย่างไรก็ตามสาวแป้งก็ได้บินไปถึงสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมอัปเดตภาพนั่งชมวิวสวยๆให้แฟนคลับได้ชมในอินสตาแกรมกันอีกด้วย